สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้จะเป็นเรื่องบันเทิง ในคลิปนี้เราจะทำหัวข้อที่ว่ามีโอกาสไหมที่ฟริงส์จะได้เป็นเรนเจอร์หรือพวกนักรบซุปเปอร์เซนไตสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ก็เป็นเพราะว่าไอ้แก๊งโจรสลัดโกทวิกเกอร์นี่จะปล่อยให้ไอ้เจ้าซอไอ้พี่ใหญ่ของแก๊งนี้เป็นเป็นเซนไตคนเดียวมันก็แปลกๆนะน่าให้น้องสาวเป็นด้วยสิ แต่ลิกกี้กับคาตาน่าเนี่ยเป็นไอ้พวกพลังให้ละอักเตะให้ไอ้เจ้าทูเกเซอร์แค่นั้นก็พอนะนะเราไปดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงไปหาคำตอบกันว้าวฟริงโกทวิกเกอร์ เธอเป็นน้องสาวคนรองของซอโกทวิกเกอร์และเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งโจรสลัดโลกโกทวิกเกอร์ด้วยเช่นกันเธอมีความสามารถในการสร้างหรือประดิษฐ์อุปกรณ์หรือก๊อปอุปกรณ์จากคนอื่นมาได้ด้วยมาเป็นของตัวเองและอุปกรณ์ที่น่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอน่าเป็นเกียร์เดลิงเกอร์อุปกรณ์แปลงร่าง ที่เอาไว้ให้พี่ชายแปลงร่างเป็นคุณไคเซอร์ได้นั่นเอง สาเหตุที่มีตัวละครนี้ในซีรีส์ไซไคเจอร์ที่ มีตัวละครเป็นหุ่นยนต์เป็นหลักก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คงเป็นเพราะคนดูเอาแต่บ่นว่าในเรื่องนี้ไม่มีสาวๆน่ารักเลยมีแต่คุณย่าพระเอกกับกับมาจินุที่เป็นคิคานอยตัวสีชมพูน่ารักน่ารักอย่างเดียวอ่ะน่ามีตัวละครที่เป็นมนุษย์ผู้หญิงหน้าตาน่ารักยังสาวๆอ้อๆอยู่นะ ทางตัวเอกจึงสนองนี้เหล่าแฟนๆในเซนไตด้วยการให้มีน้องสาวของของทูไคเซอร์อย่างฟิงมาคอยสร้างความสีสันให้กับซีรีส์ไซไคเจอร์และแจกความน่ารักสดใสให้กับเหล่าแฟนๆเซนไตนั่นเอง จริงเหรอแค่นั้นเหรอตัวเอกเธอจะมีบทแค่นี้งั้นเหรอ นอกจากสร้างความสีสันให้กับซีรีส์เราอยากให้เธอได้เป็นนักรบเซนไตเหมือนกับพี่ชายเขามากกว่านะ เข้าใจหรือเปล่าโตเอะ นี่ยังไม่เคยละจากซีรีส์เซนไตสองเรื่องที่แล้วนะเหรอ อย่างซีรีส์ลิวโซเจอร์ที่ ที่ทำบทให้ไกซอสหรือไอ้เจ้านาดานี่ ให้กลับตัวกลับใจจากฝั่งตัวร้ายมาอยู่ มาเป็นนักรบคนที่เจ็ดของขบวนการเรโซเจอร์นั่นไง ตอนนั้นผมรู้สึกว้าวมากก็ไม่ว้าวขนาดนั้นหรอกที่จะได้เห็นนักรบเสริมนอกจากไอ้พวกนักรบคนที่หก มาเสริมทัพในซีรีส์ด้วยเนี่ย เพราะที่ผ่านมาไอ้พวกนักรบคนที่เจ็ดเนี่ยมักจะปรากฏตัวในในไอ้พวกภาคการกลับมาของไอ้พวกขบวนการเซนไตขบวนการนั้นเนี่ย ที่จริงในซีรีส์โจเจอก็มีนักรบคนที่เจ็ดมาในซีรีส์เหมือนกันแต่มันเหมือนโจอีเกอร์เวอร์ชันย้อมแมวอะ แต่สุดท้ายตัวเอกก็หักหน้าเหล่าแฟนๆด้วยการเขียนบทให้นาดาตายและสังเวยชีวิตให้กลายเป็นของเล่นให้ริวโซเรสในการแปลงร่างเป็นร่างใหม่อย่างแม็กริวโซเรสจึงทำให้น่าเสียดายและ what the fuck มากๆเพราะมึงจะมาเพิ่งย้ายค่ายแล้วก็ตายแล้วอย่างนี้ไม่ต้องย้ายค่ายมาก็ได้มั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรื่องราวของเขาตอนที่ได้เป็นสมาชิกคนที่เจ็ดในขบวนการริวโซเจอร์มามามาจะถูกบอกเล่าในภาพยนตร์ภาคพิเศษอย่างคิชิริวเซไตริวโซเจอร์ Special Edition Memory of Soulmate หนึ่งในโปรเจกต์ Super Sentai Movie Ranger สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ฉายไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ถึงแม้ในภาคนี้จะเป็นการเล่าอดีตแต่ไม่ใช่ในเรื่องต่อจากซีรีส์แต่ก็น่าจะสนุกนะเพราะผมยังไม่ได้ดูยังไม่มีฉากต่อสู้หลุดมาเลย ตัดสลับเข้ามาที่เวอร์ชันซีรีส์อีกครั้งนะครับ เพราะช่วงท้ายของซีรีส์ริวโซเจอร์นี่ได้มีการเปิดตัวนักรบคนที่แปดและเป็นนักรบสีน้ำตาลคนแรกในประวัติศาสตร์เซนไตอย่างริวโซบราวซึ่งคนแปลร่างแรกคือเซโตะที่เป็นวิญญาณที่มาสิงสถิตอยู่ในตัวของพ่อของอุยแต่สุดท้ายก็กลายเป็นตัวโจ๊กของเรื่องที่ไม่ทำประโยชน์หาอะไรเลยให้กับริวโซเจอร์เอาแต่ซุ่มซ่ามอยู่นั่นอะต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยแถมเล่น ยู เอฟ โอ อยู่นั่นกับไอ้เจ้าพีเชียสอย่างกับเป็นเด็กเลยเฮ้อ จนริวโซเจอร์ต้องมาช่วยตาลุงคนนี้ในการสู้อีกแรงแต่ก็ช่วยสร้างความสีสันให้กับซีรีส์จนฮาท้องแข็งกันบ้างแล้วนะครับผม แถมตอนช่วงกลางซีรีส์เนี่ยก็มีข่าวลือว่าโอโตะน้องสาวของคานาโร่หรือหรือริโซโกมีแววได้เป็นนักรบคนที่เจ็ดในนามริวโซไว้อะไรเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ข่าวลือไม่ใช่ข่าวจริง หลังจบริวโซเจอร์ก็มาเป็นคิราเมเจอร์กันบ้างครับผมกับ การเปิดตัวนักรบคนที่เจ็ดของคิราเมเจอร์อย่างคิราเมโกที่แปลงร่างโดยฮาคาตะมูเรียผู้นำหน่วยคาระ ที่คอยช่วยเหล่าคิราเมเจอร์และได้สร้างอุปกรณ์อันต่างๆให้กับเหล่าคิราเมเจอร์ แต่สุดท้ายการที่มูเรียวได้มาเป็นคิราเมโกก็เป็นแค่ภาพมโนของไอ้เจ้าทากามิจิคิราเมซิลเวอร์โดยผมมาเป็นภาพมโนแค่เสี้ยววินาทีเองใส่ที่มโนเพราะว่าคิราเมเจอร์เข้าใจผิดว่าที่มูเรียวเอาคิราฟูโกอาโร่ไปอาจจะไปดัดแปลงเป็นอุปกรณ์ไปแล้วให้เป็นคิราเมโกเพื่อช่วยกำลังเป็นกำลังเสริมให้กับพวกคิราเมเจอร์ก็ได้แต่สุดท้ายเขาแค่ดัดแปลงอัปเกรดไอคิราฟูโกอาโร่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก หรือแม้แต่โยโดน่าตัวร้ายสาวขวัญใจมหาชนที่หลายคนแซวแล้วก็คาดหวังมากว่าเธอจะอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วมาอยู่ฝ่ายคิราเมเจอร์ในฐานะคิราเมเวเลก็เป็นได้แถมเพราะมีไอ้เจ้าโยดอนเจเจอร์ที่แปลงร่างอยู่ด้วยนะแต่สุดท้ายเธอก็ตายในช่วงท้ายของซีรีส์คิราเมเจอร์ไม่รู้ตายไงเพราะรอคิราเมเจอร์เข้าไทยอยู่ เลยเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วแล้วสำหรับแฟนๆเซนไตว่านึกว่าเรียวดาน่าจะได้เป็นคิราเมเจอร์เด็ แถมมีคนทำ fan art ไปแล้วด้วย ซึ่งเห็นแล้วก็เท่ใช้ได้เลย แต่ก็น่าเสียดายแหละนะ ยังยังยังไม่จบอีก ในช่วงนั้นก็ยังมีข่าวลือว่าคริสตาเลียมอบูชิน่าเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรคริสตอเลียผู้เป็นน้องสาวของไอทากาเมจิหรือคิราเมซิเวอร์ มีแววว่าจะได้เป็นคิราเมเจอร์คนที่เจ็ดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเลย <laughs> จนทำให้แฟนๆเซนไตคาดหวังก็ไม่ถึงขนาดคาดหวังหรอกว่าว่าฟินนี่อยากอยากให้ฟินนี่ได้เป็นเซนไคเจอร์คนที่เจ็ดบ้างนะ เพราะน่าจะหลุดกรอบได้แล้ว กับการที่มีนักรบคนที่หกแล้วก็ไม่มีนักรบเสริมมาอีกเลยยันจบซีรีส์นั่นน่ะมันน่าเบื่อไปน่ามีนักรบเสริมคนที่เจ็ดคนที่แปดมาเสริมทัพอะไรนะจะได้สนุกดีในเรื่องจะได้มัน แถมช่วงกลางเรื่องของเซไคเจอร์นี่จะทำยังไงล่ะเนี่ยทูไคเซอร์ก็เปิดตัวไปแล้วร่างสุดยอดของเซไคเซอร์กับทูไคเซอร์ก็กำลังจะมาเดือนหน้าแล้วด้วย ก็เท่ากับว่าช่วงกลางเรื่องก็ไม่มีอะไรให้ว้าวเลยนะสิ เฮ้ยเป็นแบบนั้นไม่ได้นะ ตอนกลางเรื่องต้องมีอะไรใหม่ๆสิ อย่างเช่นเอาฟินมาเป็นหนึ่งในนักรบเซนไตด้วยก็ได้ ถ้างั้นเราลองมาหาคำตอบดีกว่าว่าถ้าเธอได้เป็นเรนเจอร์หรือนักรบเซนไตนี่ เธอจะได้เป็นนักรบเซนไตแบบไหน แล้วได้เป็นยังไง เธอไปดูสาธิตที่ดีที่ผมตั้งเอาไว้กันเลยดีกว่า ไปเลย ว้าว แม่กว่าจะเข้าเรื่องได้ ทฤษฎีที่หนึ่ง ไอหุ่นยนต์ทูไคเซอร์นี่ในโหมดของคาตาน่าจะเป็นสีทองและสีประจำตัวของทูไคเซอร์เลย แต่ในโหมดของลิกกี้จะเป็น silver สีเงินเลย ซึ่งในตัวของทูไคเซอร์ไม่มีสีนี้เลย และไอ้สีเงินนี้มาจากไหน แถมตัวอย่างตอนต่อไปของเซไคเจอร์ไอตอนที่ สิบสอง ก็จะเปิดตัวหุ่นยนต์ของทูไคเซอร์อย่างทูไคโออีกด้วย แต่มาในโหมดของคาตาน่าอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีโหมดของลิกกี้เลย นึกว่าจะมาทั้งสองโหมดในตอนเดียวกันซะอีก หรือว่าจะกัดโหมดของลิกกี้เอาไว้ในตอนถัดไปกันแน่ เพื่อจะเปิดตัวทูไคเซอร์สีเงินหรือเปล่าเนี่ย มีสีทองก็ต้องมีสีเงินควบคู่กันสิ แล้วคนแปลงร่างเป็นทูไคเซอร์สีเงินจะเป็นใคร ซอกเหรอ หรือไม่ก็อาจจะเป็นฟริงก็ได้ ใครจะไปรู้ เพื่อให้เซอร์ไพรส์ว่าไอ้ทูไคเซอร์มันไม่มีแค่คนเดียวนะ ยังมีอีกตัวที่เป็นสีเงิน ซึ่งคนแปลงร่างนั่นคือฟริงนั่นเองทฤษฎีโคตรกาวเลยเฮ้อและอาจจะเปิดตัวคู่เรนเจอร์ดูโอคู่ใหม่อย่างทูไคเจอร์ก็เป็นได้เจอนะไม่ใช่เซอร์ อารมณ์คล้ายๆโกไลเจอร์จากเฮอริเคนเจอร์ กับโกออนวิงจากโกออนเจอร์อะไรประมาณนี้ แถมอาจจะเปลี่ยนร่างเป็นโอเลฟอร์กับชินเคนฟอร์เหมือนพี่ชายเธอก็ได้ ไปไปมาๆเหมือนไม่ได้พูดเรื่องกลางเรื่องเลย เหมือนจะมาต้นเรื่อง <laughs> แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเหมือนทฤษฎีที่ผมตั้งเอาไว้หรือเปล่า แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับผมเฮ้อหนังไปต่อกับทฤษฎีต่อไปกันเลย ว้าว ทฤษฎีที่สอง หรือฟิงค์อาจจะมาเป็นนักรบเซนไตธีมนินจาก็ได้ จะว่าไปเหล่าเซไคเจอร์แต่ละคนนี่ก็มีธีมเป็นของตัวเองอย่างจูรันก็ธีมไดโนเสาร์กาวไปธีมสรรพสัตว์ซูไคเซอร์ก็ธีมโจรสลัดอะไรอย่างนี้ คือมีแต่ธีมที่ขบวนการเซนไตรุ่นก่อนๆเคยใช้มาแล้วเกือบหมดเลยเหลือแต่ธีมนินจาแค่นั้นแหละ แล้วไงเธอถึงต้องเป็นเซนไคเจอร์ธีมนินจาด้วยล่ะ สมมุติว่าเธอทะเลาะกับพี่ชายจนหนีออกจากบ้านแล้วก็หายหน้าไปเลยจากซีรีส์จนต่อมาเธอกลับมาอีกครั้งในฐานะนักรบเซนไตธีมนินจา ขอตั้งชื่อว่านินไคเซอร์ก็แล้วกัน แล้วไงโจรสลัดสาวกลายเป็นนินจาไปได้ล่ะ ในช่วงที่เธอหายไปจากซีรีส์เธออาจจะไปฝึกฝนกับนินจาท่านหนึ่งก็ได้ได้แล้วใครมาเป็นอาจารย์ฝึกสอนการเป็นนินจาให้เธอล่ะ หรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสองคนนี้ก็ได้ชูริเคเจอร์จากขบวนการนินจาพายุเฮอริเคนเจอร์กับนินจาแมนจากขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์ แต่สำหรับผมนะ คนที่จะมาเป็นอาจารย์ฝึกสอนนินจาให้กับฟิงเนี่ยผมเทไปทางฝั่งของชูริเคเจอร์มากกว่านะ เพราะเมื่อพูดถึงตัวละครที่เป็นนินจาในจักรวาลเซนไตก็ต้องนึกถึงชูริเคเจอร์สิคิดว่านะ แถมเขาก็มีประสบการณ์ในการเป็นนินจามาก อาจจะสอนการเป็นนินจาให้กับฟิงก็ได้ และน่าจะสอนได้ดีกว่าไอ้เจ้าเจ้านินจาแมนก็ได้ เพราะนินจาแมนเป็นคนที่ใจร้อนโอเวอร์มากไปเลยแถมเชื่อคนง่ายโดนหลอกง่ายอีกด้วย ลูกบ้าเยอะอีก ไม่เหมาะกับการเป็นอาจารย์สอนนินเป็นนินจาให้ใครได้หรอกเออแต่นี่เป็นแค่การคาดเดาและทฤษฎีที่ผมมโนเองขึ้นนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ผมก็อยากเห็นสมาชิกเซไคเจอร์ตัวเสริมที่เป็นธีมนินจานะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีไหม ทฤษฎีที่สาม ขนาดลิกกี้กับคาตาน่ายังเป็นฟอร์มให้กับไอ้เจ้าเจ้าทูไคเซอร์ให้แปลงร่างเป็นทูไคเซอร์โอเรนฟอร์มแล้วก็ทูไคเซอร์ชิคเก้นฟอร์มได้เลย แล้วจะเป็นยังไงถ้าฟิงนี่เป็นพลังเปลี่ยนฟอร์มให้กับทูไคเซอร์ให้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ทูไคเซอร์ได้ล่ะ แบบงั้นก็โคตร what the fuck แล้วก็กาวมากจีเฮ้อคือไอ้สองฟอร์มก่อนหน้านี้ คือการเอาสองแฝดมาเป็นชุดให้กับมันมันก็แปลกแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเอาฟิงนี่มาแปลงร่างเป็นชุดฟอร์มให้กับไอ้เจ้าซูเปอร์ทูไคเซอร์นี่จะแปลกขนาดไหนเนี่ยเฮ้อ แต่สำหรับผมนะ ผมว่าทฤษฎีที่หนึ่งนี่ดูเข้าเขาสุดแล้ว และน่าเป็นไปได้ที่สุดในบรรดาสามทฤษฎีนี้ เพราะเธอเป็นโจรสลัดเหมือนพี่ชายใช่ไหมยังไงเธอก็อยากเป็นเหมือนพี่ชายของเธออยู่แล้ว ถ้างั้นนี่เป็นอาจเป็นการบอกใบ้ว่าเธอก็ อยากจะแปลงร่างเป็นทูไคเซอร์เหมือนพี่ชายเธอก็ได้ เพราะงั้นเราอาจจะได้เห็นเธอผลิต เครือเกียร์เดลิงเกอร์ของตัวเอง แล้วแปลงร่างเป็นทูไคเซอร์สีเงิน เพื่อช่วยร่วมต่อสู้กับพี่ชาย จนเกิดเซนไตดูโอคู่ใหม่อย่างทูไคเจอร์ก็ได้ เจอนะไม่ใช่เซอร์ แล้วคุณล่ะคิดว่าทฤษฎีไหนที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นจริงในซีรีส์เซนไคเจอร์ได้หรือเปล่า ผมว่าใครๆต้องเลือกทฤษฎีที่หนึ่งแน่นอนเพราะว่ามันเข้าเขาสุดแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่ใช่สามทฤษฎีนี้ แล้วกลางเรื่องคุณคิดว่าเขาจะทำยังไงในซีรีส์เซนไคเจอร์ลองมาตั้งทฤษฎีด้วยนะว่ากลางเรื่องของเซนไคเจอร์นี่มันจะทำยังไงวะนอกจากขายของเล่นจะทำเนื้อเรื่องให้ดู หวือหวาแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้กับคนดูยังไง จะเน้นฮาอย่างเดียวหรือ หรือจะนั่งคอโคไดโอเพื่อท่องโลกคู่ขนาน อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับลองมาคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย นะก็ขอตัวลากันไปก่อน กินเวลานานมากแล้วคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ว้าว จะว่าไปหุ่นยนต์ทูไคโอเนี่ย มันตัวสองสีใช่ไหมสีทองกับสีเงินเนี่ย แล้วทำไมบันไดกับโตเอเนี่ย ถึงไม่ทำสีของทูไคเซอร์ให้กลายเป็นสองสีสีเงินกับสีทองไปเลยนะเนี่ย จะได้สมชื่อทูไคเซอร์หน่อย แบบนั้นก็เท่ไปอีกแบบนะผมว่า อย่าลืมกดไลค์ กด dislike ถ้าไม่ชอบ กดแชร์ กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน และมาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ